สวัสดีค่ะ ขณะนี้คุณกำลังรับฟัง Love Sundae Podcast ฟังสบายณช่อง Andante Cantabile ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราพูดถึงเรื่อง Stand Up Comedian หรือว่า Comics ที่น้ำหวานชื่นชอบนะคะ พร้อมกับลง YouTube คลิปให้ด้วยไปฟังต้นฉบับเลยว่ามันสนุกมันเฮฮาขนาดไหนนะคะ และในสัปดาห์นี้ค่ะ Love Sundae EP 7 เรามากับเพลง จะมาแนะนำเพลงที่น้ำหวานชอบในช่วงนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็มีคนขอให้น้ำหวานทำแบบแนะนำเพลงอะตั้งนานแล้ว แล้วน้ำหวานทำ Favorites of the Month หรือบางทีทำ Journal เนี่ยน้ำหวานจะพูดถึงเพลงที่น้ำหวานอินขึ้นมากระทันหันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยน้ำหวานก็ไม่รู้ว่าจะ present มาในรูปแบบไหนนะคะ รวมไปถึงน้ำหวานก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเราจะเอาเพลงมันมาแปะเอาไว้อะจะติดลิขสิทธิ์หรือไม่ แต่ตอนเนี้ยมันโอเคแล้วเพราะว่าเรามีพอดแคสต์ใช่ไหมแล้วก็ปล่อยเพลงออกไป แต่ปัญหาที่ว่าจะติดลิขสิทธิ์ไหมนะน้ำหวานก็ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกจนวันหนึ่งที่น้ำหวานไลฟ์ใน Instagram อะค่ะแล้วก็ร้องเพลงขำขันคือวันนั้นแบบ mood อยากร้องอะอยู่ๆอยากร้องเพลงขึ้นมากระทันหันก็มีน้องคนหนึ่งนะคะมาบอกว่าพี่น้ำหวานคะจริงๆพี่น้ำหวาน cover ไปก็ได้นะคะ ก็เลย ก็ดีเหมือนกันนะก็กะว่าจะ cover แบบบ้านๆนะคะกล่าวคือจะไม่มีการมานั่งอัดเสียงก่อนอัดดนตรีก่อนคือน้ำหวานเล่นปุ๊บไปเลยคือวางโทรศัพท์เอาไว้ที่ตรงเปียโนนะคะน้ำหวานก็จะเล่นแล้วก็ร้องไปแบบนั่นแหละบ้านมาก ออกตัวก่อนนะคะว่าน้ำหวานเป็นคนฟังเพลงค่อนข้างหลากหลาย แต่ว่าวันนี้น้ำหวานกะว่าให้มัน mood and tone เข้ากันกับ Love Sundae ฉันเพลงมันจะเป็นในทางเดียวกันคือเย็นๆเรื่อยๆ ฟังแล้วอยากจะกลิ้งกลิ้งกลิ้งอยู่บนที่นอนอะไรเงี้ยนะคะ แต่ไม่แน่ใจนะว่าพอเป็นน้ำหวาน cover ทุกคนอยากจะนอนไหมนะ ทนฟังกันไปก่อนนะคะ น้ำหวานก็จะพยายามจะ cover ให้สั้นที่สุดนะคะ เสร็จแล้วก็จะลงลิงก์ที่ตรง description box นะคะ คุณก็จะไปเปิด Spotify ฟังกันได้เลย ถ้าใครมี Spotify นะคะ ก็ search ชื่อเพลงพร้อมกับคนแต่งก็น่าจะเจอ อีกอันนึงค่ะ คือน้ำหวานน่ะทำ playlist ใน Spotify เอาไว้อยู่แล้วนะคะ playlist Study Ideas เพลงไหนที่น้ำหวานรู้สึกว่าตอนฟังแล้วทำงานไปด้วยมันเพลินๆดีก็อยู่ในนั้นนะคะ มี playlist ชื่อว่า Rolling on the Bed ฟังแล้วก็ไม่อยากลุกจากที่นอนอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มี Song I'm Into เป็น playlist เพลงที่น้ำหวานแชร์ใน IG อีกทีหนึ่งอะค่ะ บางทีน้ำหวานจะแชร์เพลงใน IG Story แชร์อะไรไว้ มันก็จะอยู่ใน Song I'm Into ด้วย เดี๋ยวน้ำหวานจะลงลิงก์ของ playlist ทั้ง 3 อันนี้เอาไว้นะคะ เผื่อใครอยากจะลองไปฟังเพลงอื่นๆ ที่น้ำหวานปิ๊งปิ๊งอยู่ช่วงนี้ คราวนี้มาเพลงที่น้ำหวานจะแนะนำให้ทุกคนไปฟังกันนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าจะแนะนำสัก 8 เพลงนะคะ แต่ว่าเราต้อง cover ด้วยร้องเพลงคือตอนนี้เริ่มเสียงแห้งแล้ว เสียงน้ำหวานหมดตั้งแต่เพลงที่ 4 แล้วค่ะ ฉะนั้นน้ำหวานก็เลยหดลงมานะคะ เหลือ 6 เพลงไปก่อนละกัน เริ่มจากเพลงแรกนะคะ เพลงนี้เป็นเพลงที่ฟังแล้วถ้าฟังต้นฉบับนะ ของน้ำหวานอาจจะแบบอีกนิดนึงนะ ถ้าฟังที่ต้นฉบับเนี่ยจะเป็นเพลงประเภทที่ไม่อยากลุกจากที่นอนอ่ะ เป็นเพลงที่ทำให้น้ำหวานตัดสินใจสร้าง playlist Rolling on the Bed ขึ้นมานี่แหละค่ะ นั่นคือเพลง A Summer Breeze โดย Ten Towers นะคะ ฟังครั้งแรกเลย random มาจาก YouTube คือช่วงนั้นน้ำหวานจะชอบฟังเพลงที่มันค่อนข้าง cozy ค่ะ ฟังแล้วสบายๆอะไรเงี้ยเขาก็เลย random ขึ้นมา แต่ตอนแรกเนี่ยฟังไปทำงานไปมันก็เลยไม่ค่อยรู้สึกว่าเราจะเสียสมาธิหันไปดูว่าเป็นชื่อเพลงอะไรนะคะ จนกระทั่งน้ำหวานมาฟังอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ อยู่ในคลิปของช่อง Go Again นะคะ ช่อง Go Again เป็นช่องที่พาท่องเที่ยวค่ะน้ำหวานชอบช่องนี้มากเลยนะ แต่เขาหยุดเคลื่อนไหวมาสักพักใหญ่ๆแล้วอะไม่รู้เหมือนกันว่าน้องๆเขาไปไหน อย่างหนึ่งเลยคือภาพสวยมาก แล้วก็ตัวพิธีกรมุก5บาท10บาทตลกดี และตอนท้ายคลิปที่เขาไปเที่ยวเกาหลีอะค่ะ เขาก็เปิดเพลงนี้ A Summer Breeze ของ Ten Towers นะคะ มันดีจนถึงขั้นว่ามีคนคอมเมนต์ขอเพลงเยอะมาก น้ำหวานก็เลยทำคุณความดีต่อสังคมนะคะ โดยการไปคอมเมนต์ว่าเพลงนี้ชื่อเพลงอะไร เดี๋ยวน้ำหวานจะลงลิงก์ของคลิปนั้นของ Go Again ไว้ให้ด้วยนะ ทำนองแบบนี้mood แบบนี้กับคลิปที่เขาปล่อยออกมา มันเข้ากันมากแบบโหดีมากจริงๆ มันทำให้เพลงนี้ซึ่งมันดีอยู่แล้วนะ มีเสน่ห์ขึ้นไปอีกค่ะ ก็อยากให้ทุกคนไปลองฟังกันนะคะ แต่ตอนนี้ก็ฟังน้ำหวาน cover แบบบ้านๆไปก่อนแล้วกันนะคะ
I was lost in a city dream and I was at home again beside the stream. Then you walked past me and you saw me and you smiled. I'll never forget that first time when I saw you, I thought I lost my mind. Blue and faded was blown away and left behind. I hope you always be around, even if I fell. You are like a summer breeze that I must inhale. Is this possible for us to feel this way forever? Loving you has never been more right.
และเพลงที่2นะคะ เป็นเพลงที่มัน ตามมาจากเพลง A Summer Breeze ของ Ten Towers นะคะ คือน้ำหวานฟังวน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 แล้วคราวนี้ Spotify คงจะคิดว่าเออ เองควรจะหยุดฟังเพลงนี้ได้แล้ว เอาเพลงนี้ไปฟังนะจ๊ะ ก็คือแบบ recommend มาให้น้ำหวานนะคะ นั่นคือเพลง I Don't Wanna Be Okay Without You ของ Charlie Burg ค่ะ เพลงนี้น้ำหวานพูดถึงทั้งในคลิปฝึกเขียนมือซ้าย 20 วันนะคะ แล้วน้ำหวานก็คุ้นๆว่าน้ำหวานเล่นอูคูเลเล่แล้วก็ร้องเพลงนี้อยู่ใน Instagram น้ำหวานด้วย แต่ตอนนี้ไปฟังน้ำหวานเล่นเปียโนพร้อมกับ cover แบบแง้วๆของน้ำหวานกันเถอะค่ะ
Saying things I don't believe in, and your love casts a shadow on the things I do. And I can hear so clearly all the world I wish I said you stuck in my head. But I only think of you. Will we be together soon? I saw you the wayside, you planted in my mind. But I don't wanna be okay without you. Without you. Without you.
จบไปแล้ว 2 เพลงนะคะ อย่าเพิ่งหนีน้ำหวานไปไหนนะ ถึงแม้ว่าน้ำหวานจะ cover ได้บ้านๆมากๆเลยนะคะ แต่ว่าน้ำหวานทำจากใจเลยนะทุกคน เพลงที่ 3 นะคะ เป็นเพลงที่ตอนแรกเลยน้ำหวานนะเหมือนได้ยิน ไม่แน่ใจว่าไปห้าง หรือว่า coffee shop หรืออะไรสักอย่าง แต่คือมันลอยตามลมมา คือ moment นั้นน้ำหวานจำได้ว่าน้ำหวานน่ะรีบเดินอยู่รีบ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 แล้วน้ำหวานได้ยินเสียงเพลงนี้ท่อนเดียวที่พูดว่า I love you เยอะๆมันก็แบบเพลงอีหยังวะ แต่คราวนี้เนี่ยมันเหมือนมันมีมนต์อะไรบางอย่างทำให้ข้าพเจ้าไป search Google ว่าจะมีเพลงไหนที่มีคำว่า I love you เยอะๆบ้าง ซึ่งโอ้โหมีล้านแปดมากหาไม่เจอนะคะ จนกระทั่งน้ำหวานก็นั่งฟัง A Summer Breeze ผสมกันกับ I don't wanna be okay without you แล้วก็กดฟังก์ชันของ Spotify ค่ะ คือเป็น radio ของเพลงนั้นน่ะแล้วมันก็สุ่มเพลงนี้ขึ้นมา นั่นก็คือเพลง I Know You Know I Love You ของ Sunset Roller Coaster ค่ะ เพลงนี้มันก้ำกึ่งระหว่างซึ้งกับระหว่างหลอนนะ จะมีท่อนหนึ่งที่พูดคำว่า I love you เยอะมากอะค่ะ ถ้าสมมุติว่าคนที่ร้องอะหรือว่าคนที่เอาเพลงนี้ให้เราอะเป็นคนที่เราชอบอะมันคงเขินเนอะ I love you I love you มัวแต่พูดว่ารักนะรัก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 โอ๊ยตายเขินจะแย่อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นคนที่เราไม่ได้ชอบอะแล้วเอาแต่พูดคำว่ารัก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 กรอกหูเราอะมันหลอนนะ มันเป็นเพลงที่ก้ำกึ่งมากเลยว่า ฉันควรจะปลื้มกับเพลงนี้หรือควรจะหลอนกับเพลงนี้ดี เอาเป็นว่าไปฟังกันค่ะ
Watch the sky, you know I like a star shining in your eyes. Sometimes I wonder why I just wanna hold your hand and walk with you side by side. I know you know I love you, baby. I know you know I love you, baby. Just want you to know I love you, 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 I love you. I just wanna love you, baby. <laughs> หลอนนิดนึงไหมคะ
ผ่านไปแล้ว 3 เพลงนะคะ แล้วทั้งหมดเป็นของศิลปินต่างชาติหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำหวานจะแนะนำเพลงที่มาจากศิลปินไทย 3 ท่านค่ะ ในเพลงที่ 4 นะคะ จริงๆน้ำหวานถือว่าเป็นแฟนของศิลปินคนนี้มาสักพักใหญ่ๆเลยแหละ เคยพูดถึงใน Favorites of the Month ด้วยนะคะ กับซิงเกิลแรกที่เขาลงในช่อง YouTube ของเขาเอง นั่นก็คือ Aimzillow ค่ะน้ำหวานรู้จัก Aimzillow ได้นะคะใน Twitter ค่ะ คือมีคนที่เขาเป็น Illustrator ลงรูปที่เขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นเหมือนเอาไว้เป็น MV ประกอบเพลงของเพื่อนเขาอะไรประมาณนี้นะคะน้ำหวานเห็นภาพมันสวยดี ก็เลยตามไปฟังว่าเฮ้ยเพลงอะไรที่มันจะทำให้ภาพมันน่ารักขนาดนี้ และนั่นก็คือเพลงไอติมหน้าร้อนนะคะ แต่วันนี้น้ำหวานไม่ได้แนะนำเพลงไอติมหน้าร้อนนะ เพราะว่าน้ำหวานหวีดหนักมากในคลิป Favorites of the Month ไปแล้ว แต่จำไม่ได้ว่าของเดือนไหนนะคะ แต่ไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน แล้วพอน้ำหวานฟังปุ๊บมันรู้สึกว่าเฮ้ยคอเดียวกันฉันชอบฟังเพลงแนวนี้แหละ ก็คือกด subscribe ใน YouTube ของเขานะคะ follow ใน IG คือมีช่องทางอะไรตามหมดเลย ตอนนี้เขามี Spotify ด้วยนะน้ำหวานคือตามหมดตามหมดเป็นแฟนของน้องนะคะ แล้วที่มันน่าทึ่งคือเขายังเป็นนักศึกษาอยู่เลยอะค่ะ คือแบบเด็กเดี๋ยวนี้มีความสามารถเยอะนะ และเพลงที่น้ำหวานเลือกมาใน podcast วันนี้นะคะ ก็คือเพลงน่ารักเกินไปของ Aimzillow ค่ะ เชิญรับฟังค่ะ
ตาก่อนฉัน กับเรื่องความรักไม่เคยจะแค่ไม่สนเลย ให้ดีแค่ไหนBut I don't like ไม่เคยเข้าใจไม่ชอบเลย แต่ในวันนี้เมื่อฉันพบเธอ แค่ม เท่านั้น baby แพ้เลย สบตาหนึ่งครั้งถอนตัวไม่ทัน ได้โปรดจะยิ้มให้กันรู้ไหมทนไม่ไหว หรอกเธอน่ารักเกินไปรู้ไหมทนไม่ไหว น่ารักเกินไปรู้ไหม น่ารักเกินไปรู้ไหมทนไม่ไหว น่ารักเกินไปแล้ว
แบบว่าไหนๆน้ำหวานพูดถึง Aimzillow แล้วนะคะ ก็ขอจะพูดถึงลูกศิษย์น้ำหวานด้วยอีกคนหนึ่งนะคะ เป็นเด็กมหาลัยเหมือนกันเพิ่งจบปีนี้นะ เป็นหนุ่มวิศวะมหิดล แต่เขาอะชอบแต่งเพลงเหมือนกัน แล้วก็เป็น artist ใน Spotify ด้วยนะคะ นั่นคือชิซัน เดี๋ยวน้ำหวานลงลิงก์ชิซันทั้ง YouTube ทั้ง Spotify คือจะขอโปรโมทนักเรียนสุดชีวิตนะคะ รู้สึกเขินๆเมื่อไม่ได้เรียกชื่อจริงของนักเรียน เอาเป็นว่าเหตุผลเดียวที่น้ำหวานอะไม่ได้เอามาไว้ใน list 6 เพลงนะคะ เพราะว่าน้ำหวานนะเสียงแห้งเกินกว่าจะร้องเพลงต่อไปได้แล้ว ฉะนั้นเนี่ยเพลงที่น้ำหวาน save for the last อะมันก็เลยไม่มีแรงจะทำนะคะชิซัน I'm sorry มาแนะนำดีกว่าเพลงที่เขาออกล่าสุดนะคะ ก็เพราะนะชื่อว่า Crying in the Cab นะคะ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่น้ำหวานรู้สึกว่าสุดยอดมากๆ ก็คือชื่อว่า Last Song นะคะ เนื้อหาดีน้ำหวานชอบ และเพลงเก่านะคะ อย่าง Nothing Baby Nothing ก็เพราะนะน้ำหวานนะเห็นลูกศิษย์น้ำหวานเขาเริ่มทำเพลงตั้งแต่สมัยมีแค่ iPad ตัวเดียวอะแล้วเขาก็นั่งกดจุ๊กจิ๊กของเขาไปเรื่อยๆ เราไม่คิดเลยนะว่าวันหนึ่งมันจะโหขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย สรุปก็คืออยากให้ฟังกันนะคะน้ำหวานลงไว้ใน description box แต่ว่าไม่ได้ cover เพราะเสียงเริ่มแห้งและมันเขินเขินเวลาถ้าต้องร้องเพลงของคนที่เรารู้จักอะไม่รู้ทำไมอะมันเขินเขินเพลงที่ 5 ค่ะ เพลงที่ 5 เป็นเพลงของคนไทยแต่เป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวน้ำหวานบอก story ก่อนแล้วน้ำหวานคิดว่าน่าจะมีคนบางคนที่พอเดาได้แล้วว่ามันคือเพลงอะไร story เบื้องหลังนะคะที่รู้จักเพลงนี้คือมันเป็นเพลงประกอบโฆษณาโคโลน 12 plus มั้งคะรุ่นริเอโดคุณยังจะมีเหมือนยูทูบเบอร์ที่เขาจะทำ reaction กับโฆษณาตัวนี้ใช่ไหมคะ แต่น้ำหวานน่ะดูก่อนที่ยูทูบเบอร์ช่องใหญ่ๆเขาจะทำ reaction เองนะคะ คือมันประมาณว่าน้ำหวานไปดูคลิปจะไม่ได้คลิปอะไรอะแต่อันเนี้ยมันก็คือเป็นโฆษณา YouTube ที่ขึ้นมาก่อน แล้วมันเป็นครั้งแรกเลยที่น้ำหวานไม่คิดจะ skip ad อะค่ะ เนื้อหาโฆษณาก็ดีแล้วเพลงคือเพราะมากอะวันที่น้ำหวานดูโฆษณาค่ะ ศิลปินเขายังไม่เอาเพลงเนี้ยลงไปใน YouTube น้ำหวาน search ก็ยังไม่มีจนโฆษณามัน launch ได้สักพักหนึ่งอะแล้วเขาก็ค่อยลง MV เพลงนี้นั่นก็คือเพลง Devil ของ Stamp ค่ะ เพลงนี้ค่ะเขาก็จะเนื้อหาประมาณว่ามารทุกทั้งหลายเนี่ยมีเสน่ห์อย่างเธอหรือเปล่า ฉันน่ะจะขอติดตามไปแม้จะมีทางที่มันมืดมนขนาดไหนก็ตาม ซึ่งมันก็จะเข้ากันกับเนื้อหาโฆษณาริเอโดนะคะ แต่ว่าถ้าน้ำหวานจะร้องเพลงนี้น้ำหวานออกกระอักกระอ่วนใจนิดหน่อย ถ้าน้ำหวานจะตามมารน่ะมันเป็นความเชื่อทางศาสนาน้ำหวานด้วยว่าฉันจะไม่ตามมารฉันต้องตามพระเจ้าตาม angel อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นน้ำหวาน cover เพลงนี้น้ำหวานขออนุญาตเปลี่ยนคำว่า devil เป็นคำว่า angel นิดนึงแล้วกันนะคะ ไปฟัง cover บ้านๆของน้ำหวานกันค่ะ
Does every angel look like you? Smile like you? Feel like you? Does every angel look like this? Smile like this? Talk like this? 'Cause there's nobody in the world like you. They don't smile with their eyes like you. And if the darkness is the way to get through, I will follow you to anywhere you go, anywhere you go. I will follow you, I will follow you through. I will follow you, I will follow you through.
มาถึงเพลงสุดท้ายนะคะ เพลงที่ 6 เพลงนี้เป็นเพลงที่น้ำหวานมีความหลังกับมันเยอะมากเลยค่ะ เป็นเพลงน้ำหวานรักที่สุดชอบตลอดกาลน้ำหวานฟังครั้งแรกตอนมัธยม แต่จำไม่ได้ว่ามไหน แต่เดาว่าน่าจะเป็นมต้น เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยยังใช้เทปอยู่เลยค่ะ เกิดทันกันไหมคะเทป มันคืออุปกรณ์บันทึกเสียงทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วมันก็จะมีเป็นแถบๆเป็นเหมือนริบบิ้นสีดำๆข้างในค่ะ อันนั้นน่ะมันมีเสียงออกมานะจ๊ะเพลงนี้เป็นเพลงของคริสเตียนค่ะ ที่น้ำหวานอยากจะมาแชร์เพราะว่าเนื้อหามันดีมากอะแล้วน้ำหวานชอบฟังตอนเวลาน้ำหวานไม่สบายใจ แล้วน้ำหวานก็แชร์ให้กับเพื่อนน้ำหวานที่ไม่ใช่คริสเตียนฟังนะ แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนน้ำหวานด้วยว่าฟังแล้วรู้สึกสบายใจ เนื้อหาของเพลงมันจะเริ่มต้นจากเราอะทุกข์ทนมากๆเลยใน part ที่1และสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่ามันมีลมพัดเอาความไม่สบายใจออกไปอะค่ะ เป็น part ที่2 แล้วเขาค่อยมาเฉลยว่าลมที่พัดความไม่สบายใจออกไปคือพระเยซูหรือพระเจ้า แล้วหลายต่อหลายครั้งถ้าน้ำหวานร้องเพลงนี้น้ำหวานจะแบบเหมือนตื้นตันอะเหมือนอยากจะร้องไห้อะค่ะ เนี่ยตอนที่น้ำหวาน cover เนี่ยน้ำหวานก็ฮึก จะร้องไห้เหมือนกัน มันทั้งที่ตอนนี้ก็ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นนะ แต่มันมีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่ฟังเพลงเนี้ยน้ำหวานอินไปกับมันตลอดเวลา ต่อให้ณปัจจุบันน้ำหวานไม่เป็นอะไรน้ำหวานเข้มแข็ง แต่มันจะ remind น้ำหวานถึงวันที่น้ำหวานอ่อนแอที่สุดอะแล้วน้ำหวานกลับมาเข้มแข็งได้ยังไง เพราะฉะนั้นน้ำหวานก็เลยอยากให้ทุกคนได้ฟังอะค่ะ เพลงนี้ชื่อว่าเพลงปล่อยใจค่ะ ตอนเด็กๆที่น้ำหวานฟังน้ำหวานจำได้ว่าตรงกล่องเทปมันเขียนว่า Grace Collection แต่ตอนนี้มันอยู่ในกลุ่มของเรียกว่า Crossover นะคะ เผื่อว่าวันนี้มีใครที่รู้สึกหัวใจอ่อนแอเหลือเกินอะแล้วเผื่อว่าคุณจะรู้สึกเหมือนมีลมพัดความไม่สบายใจออกไปเหมือนน้ำหวานในตอนนั้น แล้วก็เหมือนเพื่อนๆน้ำหวานที่น้ำหวานส่งเพลงนี้ให้ฟัง เผื่อใครก็ตามที่ณตอนนี้ยังไหวอยู่นะ แต่มันรู้สึกโดดเดี่ยวเหลือเกิน น้ำหวานก็อยากให้เพลงนี้มันเป็นเหมือนลมใต้ปีกช่วยพยุงให้คุณเดินต่อไป คุณไม่ได้อยู่ตามลำพังเชื่อน้ำหวานเถอะ
ฉันคนเดียว โดดเดี่ยวลำพัง ลงในทาง มืดมนสิ้นหวัง ไร้กำลังจะเดินสู้ต่อ หัวใจมันเหน็ดเหนื่อย เหลือเกิน เหมือนมีลม เข้ามาในใจ พัดเอาความ เหน็ดเหนื่อยลอยไป พระเยซูเข้ามารักษาใจ พระองค์มาปลดปล่อยหัวใจ ปล่อย ใจล่องลอยบินไป บอกบินขึ้นไปบนท้องฟ้า ข้ามวันและเวลา สิ่งเลวร้ายไม่อาจหวนมาปล่อยใจล่องลอยบินไป ปล่อยให้หัวใจได้พักผ่อน พระเยซูจะเอาความทุกข์ไป จากหัวใจ
และนั่นก็คือเพลงทั้ง 6 เพลงที่น้ำหวานชอบชอบช่วงนี้นะคะ แล้วก็เพลงที่น้ำหวานรักตลอดกาลอย่างเพลงปล่อยใจค่ะ มีเพลงไหนที่ชอบเหมือนกันหรือเปล่า แล้วก็มีเพลงไหนที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์กันได้เลยค่ะ อย่าลืมไปฟังต้นฉบับนะมันเพราะมากจริงๆ Love Sundae EP ต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องอะไร เป็น หนึ่งในคำถามจากนักเรียนค่ะ คือเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วอะค่ะน้ำหวานปล่อยคลิป Love Sundae EP 5 เป็นการแนะนำสถานที่ที่ทำให้น้ำหวานเนี่ยสามารถชาร์จ Social Battery นะคะ หรือพลังในการพบปะผู้คนของน้ำหวาน แล้วก็น้ำหวานก็พูดในคลิปนั้นว่าน้ำหวานอะจริงๆค่อนข้าง introvert เลยนะ คราวนี้ก็มีนักเรียนน้ำหวานค่ะ ที่แบบว่าคุณน้ำหวานดูไม่เหมือนเลย คือมีบางคนก็คอมเมนต์ในนั้นด้วยนะ แล้วมีบางคนก็มาคุยใน Instagram แล้วก็คุยส่วนตัวว่าคุณน้ำหวานไม่ค่อยเหมือนคน introvert นะ แล้วเขาก็เลยอยากรู้ว่า อ้าว อย่างนี้เวลาคุณน้ำหวานจะต้องเปลี่ยนที่อยู่ หรือว่าต้องพบเจอคนแปลกหน้าติดต่อประสานงานทำยังไง คือเขาอะรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วเขาเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องนี้เหลือเกินนะคะ ฉะนั้นก็เลยเป็นไอเดียให้น้ำหวานว่าก็น่าสนใจนะที่น้ำหวานจะทำเป็นเรื่องของ Introvert Survival Guide ก็คือคู่มือการเอาตัวรอดของเหล่า introvert ค่ะ ฟังดูยิ่งใหญ่มากนะคะ แต่จริงๆก็คือไม่ได้อิงหลักวิชาการอะไรเลย เรียกว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของน้ำหวานมากกว่า เรียกได้ว่าเป็น your most unqualified source แหล่งข้อมูลที่ไม่มีการ qualify ใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ หลักของเราคือเราไม่ได้คิดจะเปลี่ยนนิสัยเรานะ แต่ว่ามันต้องมีวิธีการที่ทำให้เราเนี่ยอยู่ในสังคมแล้วก็ทำงานหรือว่าเรียนได้อย่างสงบสุข เรียกได้ว่า survival guide นี้นะคะ เป็นวิธีที่ทำให้คุณเนี่ยอยู่กับ extrovert ซึ่งถือว่าเป็นคนหมู่มากในโลกใบนี้นะคะ ได้โดยที่ตัวเราเองอ่ะก็จะไม่เครียดเกินไป ถ้าสนใจนะคะก็ติดตามได้เลยนะคะกับ Love Sundae ทุกวันอาทิตย์เวลา 19.30 นาฬิกาค่ะสำหรับวันนี้น้ำหวานก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ภาระหนักความกลุ้มใจความทุกข์ใจทั้งหมดที่อยู่ในใจของใครก็ตามถูกพัดออกไปค่ะ เราจะไม่เหลือความทุกข์ใดๆอีกแล้ว เพื่อที่คืนนี้นะคะ ทุกคนจะนอนหลับอย่างเป็นสุข ให้มีเทวดามาคุ้มครอง ให้พระเยซูอยู่กับคุณ อวยพระพรคุณมากๆ ให้มีกำลังที่เข้มแข็งสำหรับสัปดาห์หน้า แล้วก็เรื่องราวที่ต้องเจอตลอดไปเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ Love you and God bless you all.